เกิดมาจนอายุ55 56 57แล้ว บ่เคยยังบ่ทันได้เคยจับเคยบ่ายปลาตัวใหญ่ปานนี้พี่น้อง ปลาตัวเดียว2 โลกว่าพุ่นเด้พี่น้องเนี่ย
คนคนก็ว่า ทำไมพูดไทย สรุปพูดไทยได้ไหม
ใช่
ได้พูดลาวได้ไหมพูดลาวอ่ะ
ได้เรานี่ไง
<laughs> ลาวเหรอ พูดภาษาญี่ปุ่นได้ไหมญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นนี่ไงเคโรมาสึเคโร
เก่งจังเช้าท่องใบครับ เพิ่มความนัว สุดยอดครับสุดยอด มาครับพี่น้องมาเนี่ยมากินน้ำกันครับ
กินหยัง
ชั่วสิได้พ่อเนาะ
น่ากินนี่ยังน่ากินต้มปลาคอ
พ่อกินเนี่ย พ่ออยากกินมด
กิน จับจับพี่น้องเอ้ยจับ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 
ฮะ
น่าจะกินมด
อยากกินมดผลมาร้านก็ได้
พ่อแบ่งไว้ให้แล้ว ขังกับบ่ทนครับพี่น้อง ปลาคอได้มาเมื่อวานนี่ครับ ซุ่มได้เมื่อวานเมื่อ ซุ่มได้มาเมื่อวานตายเบิดแล้วครับ แต่ว่าตัวใหญ่ยังอยู่ครับ สิได้ฟ้าวเฮ็ดกินอยู่พี่น้อง ก่อนที่มันสิตาย ขังบ่ทนครับปลา มันฮ้อนมันตายไป
สวัสดีจ้าพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้พ่อพี่น้องอยู่กับกะละมังป่าคอใหญ่พี่น้องเอ้ย เกิดมาจนอายุ55 56 57แล้ว บ่เคยยังบ่ทันได้เคยจับเคยบ่ายปลาตัวใหญ่ปานนี้พี่น้อง ปลาตัวเดียว2 โลกว่าพุ่นเด้พี่น้องเนี่ย โอ้
คอใหญ่พญศักดิ์
ยปลาคอใหญ่พี่น้องเอ้ย ไอ้เนี่ยจักไปว่านแหเราหมานก็มู <laughs> เพิ่น มือเพิ่นให้หาร่วมเราเพิ่นบ่ได้บัดมือเพิ่นว่าให้หาแยกเราเพิ่นได้อย่ามันดวงเรา <laughs> ปลาคอตัวละ2 โลกว่า
มันใกล้สิม้อยใกล้สิม้อยแล้วติ
มันแดดมันขังบ่ทนพี่น้อง
ตายไปนะ
บ่ทันตายแต่ว่าเหงาแล้ว
เงาแล้วเงามือแล้ว
<laughs> แต่เบ้าน้องบัวเฮ็ดเมนูอีหยังบ่ไว้ถามแม่ว่าสิไปงานศพเพิ่นในบ้าน ต้องไกลกันบ่เดี๋ยวจับให้เพิ่นเบิ่งกัน ตัวนี้ก็บ่มันน้อยๆเด้อพี่น้องเนี่ย ผมดูมันใหญ่เดือนเขาหลายปานใดบัด <laughs> ที่จริงมันก็มีอยู่ทั่วเทียบแหละแต่ว่าเว้าเรื่องแม่เกิดมาเขาก็สิได้บ่ายปลาคอใหญ่ประมาณนี้พญาศักดิ์เคยได้อยู่แต่มันก็ปลาประมาณตัวละโลกว่า ตัวนี้นี่มัน2 โลกว่าเด้อพี่น้องเนี่ย โอ้ ใหญ่ให้ใหญ่ขัด เบิ่งเบาน้องบัวสิเฮ็ดเมนูอีหยังสู่กินพี่น้อง อ่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง พาพี่น้องมาหามดแดงไปต้มใส่ปลาข้อใหญ่ครับ ต้มส้มปลาข้อใหญ่ หามดแดงก่อนครับสิได้บ่บูนี่ครับยังมีไข่บ่บู มีแต่หั่งน้อยๆเหลือแต่หั่งน้อยๆครับ หั่งน้อยๆอดปอดแอดแปด มีไข่บ่ เขามีไข่ก็สิเอาแม่มันล่ะครับ ต้มใส่ปลาข้อใหญ่ หั่งหน่อยๆแต่ว่ามีไข่ครับพี่น้อง ไข่หลายครับ หั่งหน่อยๆ หั่งหน่อยก็มีไข่ครับ หาเล่มเอา ว่าได้อยู่นะครับพี่น้อง โอ้ โอ้ ไม่ หายากแท้ เสี้ยนเนี่ยทั้งหมดเองกับพ่อแม่น้ำ ยายไปงานชุดดำครับ มันได้สู่ผู้เดียว
เฮ้ยนี่มันลูกมันนี่
ลูกมันนั่นแหละ
แล้วก็ พระลานมาครับ
ว่า กัดพ่อแล้วเมื่อกี้
แกทำพอเต
<laughs>
กระดาษขวด
กระดาษ
พระลามดแดงนะครับพ่อ พระลามดแดงนะครับก็ลานมดดำกับมดแดงมันกัด
ครับ
บัวขาว
เอาแม่เป้งนี่บอก
ฮะ
เพราะกันว่าแม่เป้ง
หลักเอาแม่เป้ง
สวัสดีครับเร็ว
สวัสดีครับ
พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับท่านผู้ชม
ครับ วันนี้มาทำอะไรที่นา
ตอนนี้มา ก่อย รังมดแดง
มาต่อยรังมดแดง
มาก่อยไข่มดแดง
โอเค
เอ็มมันกำลังนั่งสมาธิอยู่
กำลังนั่งสมาธิอยู่ คุณคนก็ว่า ทำไมพูดไทย สรุปพูดไทยได้ไหม
ใช่
ได้พูดลาวได้ไหมพูดลาวอ่ะ
ได้ลาวนี่ไง
<laughs> ลาวเหรอ พูดภาษาญี่ปุ่นได้ไหมญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นนี่ไงเคโรมัสึเคโรมัสึ
พูดภาษาเกาหลีได้ไหม
เกาหลีนี่ไง พ่อพูดภาษาญี่ปุ่นได้เคโรมัสึ กบภาษาญี่ปุ่นว่าเคโร
ที่พาพูดไทยก็เราก็ต้องพูดไทยเพราะว่าเวลาไปโรงเรียนเราจะได้ เวลาครูพาอ่านคำเราจะได้ออกเสียงภาษาไทยถูกเข้าใจไหม
โอเคครับ
ใช่เวลาอยู่บ้านเราก็พูดทั้งอีสานทั้งไทยแหละปะปนกัน แม่นบ่
เดี๋ยวกะว่า
แต่อยู่บ้านเราพูด
มดดำคณะแม่เหรอ มดดำมาใครกระหลวด มดดำพับกระหลวดมา ก็
กระหลวด
ใช่ไหม
เราเป็นไทยกระเทิน
มดดำไข่บางผู้นูนไข่มดแดงมดแดงกลายเป็นตัวหนึ่งแต่ว่าก็มาลุมก็แล้วก็เอามาก็ไปก็เตรียมอาวุธไปเตรียมอาวุธคือค้อน
พูดอีสานสิทีนี้
ค้อนลัก
พูดอีสานสิปะเนี่ย
หัวเลย
ทุบหัวเลยพูดอีสานสิ
อีสานนี่ครับ พ่อครับเพียงครับ
กินบ่ ชิมบ่
บอกครับ
เอาอีสานได้บ่อีสาน
ได้ครับ
ได้ครับ
พ่อเล่าได้ครับอีสานนี่เลยครับ
เออเข้าใจแล้ว โอ้ยจอยเอ้ย ภาษาจีนก็เว้าได้ตัวคันว่างซั่นน่ะ ภาษาจีนได้บ่
ได้
ว่างได้ล่ะ
กินนี่ เอ็มพูดภาษาญี่ปุ่นได้ กบภาษาญี่ปุ่นว่าเคโลเคโล
ดิ
เอามาจากการ์ตูนนั่นเอง
เอาแม่มันใส่ได้แม่มันนำครับ
พ่อ
แม่บวกกับ
พ่อครับลูก
แม่กับลูกมันก็มีน้อยนึง
พ่อครับกับลูกมัน
ก็ได้ไปต้มใส่ปลาคอครับ
เฮ้ยพ่อครับ
นั่งลงนั่งลง
กับมดแดงที่มัน
นั่งลงสินั่งลง
กับมดแดงอ่อนให้หน่อยครับ
โตจะกินบ่
ไม่ใช่ครับกลับมาเล่นเฉยๆครับ
มาเล่นนั่งลงนั่งลง
แต่ว่าล่ะให้ข้างนี้นะครับเดี๋ยวมดแดงมันมาต่อยด้วย
ต่อยไม่เป็นหรอก
อ้าวพ่อมาดูนั่นดิดูนั่นมดดำมดแดงอ่อนกับมดแดงเฉยๆมัน พ่อครับ
ครับ กินไหมกินไหมกินตัวนางมันไหมนี่
อร่อยไหม
อร่อย
ไม่ครับ ไม่กินครับเอากว่าอ่อน
ก็นั่นละตัวอ่อน
กินหน่อย
เอาชิมสิ รสชาติเป็นยังไงบอกท่านผู้ชมดูสิ
เค็ม
เข้มเอียงนี่เข้มขี้มือพอเตะ แต่มัน
ขอชิมนี่ครับ
เอาไข่อ่อนเนาะ
แต่ว่า <laughs> เดี๋ยวก่อน เอาอันที่มันไม่มีมดครับที่มันไม่มีมดแดงอะมันจะกัดปากก็
มันจะกัดปากโต้
มือพ่อมีมดแดงแล้วนะ
เอาสั่น มึงดู
ไม่ขังเอาขังนี้ครับ เอาขังนี้กับ
เอาสะอาดแล้ว จะบอกสั่นเออใส่ปากดู โอ้ยกโป้รสชาติเป็นไง
แซ่บ
รสชาติมัน
จืด
จืดแต่ว่าอร่อยแต่ว่าอร่อยมาก
ๆแต่ว่าอร่อยมากๆโอ้โห
ใช่อร่อย
ไข่มดแดงก็ได้มาแล้วครับ ปลาช่อนครับพี่น้อง ยอดไข่ เดี๋ยวไปล้างน้ำเกลือครับ ล้างเกลือออกดีๆ ไปล้างเกลือแล้วค่อยมาต้มครับ ไข่ ยอดไข่ เอาครับพี่น้อง ได้เวลาต้มปลาแล้วครับ ต้มยำปลาช่อน เกลือกับรสดีลงครับ ไม่รู้มันรสดีไหมล่ะ คนอร์ก่อนครับ คนอร์ต้มยำ สมุนไพรตัดคาวครับพี่น้อง หอมแดง กระเทียม ข่า ตะไคร้ครับ รากผักชี โอ้ นี่ วัตถุดิบชั้นดีครับมื้อนี้ ว่าสิเป็นไข่มดแดงหรือว่าปลาช่อน นี่ครับ มันจะเปียงหัวเพิ่นนะ พ่อเฒ่ากับลูกเขยบ่ได้ตีกันย้อนหัวปลาหรอกครับ บ่ได้ผิดกันย้อนหัวปลาหรอกครับ เพราะว่าหัวใหญ่ ตัวใหญ่คักครับ ปลาค่อ ต้มยำใส่ไข่มดแดงครับพี่น้อง ต้มยำปลาช่อน เดือดแล้วครับพี่น้อง เดือดแล้วเขาก็เอาปลาลงครับ โอ้ พวงไข่ ปรุงรสด้วยน้ำปลาชูรสครับพี่น้อง กำลังเดือด เอาละครับพี่น้อง ฝนก็สิมาเพราะฝนครับ มดแดงลงก่อนครับ ความส้ม โอ้ เป็นไงไข่มดแดง ได้กินย้อนอยู่ตัวนี้ ความส้มก่อนครับ แม่มันลงน้ำก่อนครับ คนแฮงเข้าไปครับ ปลา ฝนก็สิมาพี่น้องลมวืดวาดแล้วครับ เมืองหนองบัว ฮ้อนให้ฮ้อนขาดบ่ตกมาโดนเติบแล้วครับ ซิมก่อนครับบัดนี้ ตักไว้ให้เด็กน้อยก่อนครับ เพราะว่ายังปรุงบ่ทันแล้วครับยังเหลือ ของดีอีกหลายอย่างครับที่บ่ทันได้ใส่ลง เพราะมันแนวของเด็กน้อยกินได้ครับ ไข่ปลาไว้ให้ ถ้ากินบ่กินแล้ววะเด็กน้อยก็ได้ ป้อนเด็กน้อยครับป้อนเด็กน้อย กินบ่บุ พริกกับลูกโดดครับลงครับ สาวทองใบครับ เพิ่มความนัว พริกเผา พริกจีครับ น้องครับเบิ่งเอาครับ หน้าตา ต้มยำปลาช่อน ภาษาไทยสิเป็นต้มยำปลาช่อนครับ แต่อีสานสิว่า ต้มส้มปลาค่อใส่มดแดงครับ นี่ ลูกสะใภ้อีสานไปได้ผัวอยู่เมืองไทยครับไปเฮ็ดต้มปลาแบบนี้แหละครับให้แม่ย่าทางไทยกิน เฮ็ดแล้วแล้วเพิ่นก็ใส่มดแดงไว้ แล้วเราเพิ่นไปเฮ็ดเวียกทางอื่น แม่ย่ามาเปิดเบิ่งเห็นต้มปลามีมด เอาของลูกไผ่ไปสาดถิ่มเบิดพี่น้อง ลูกไผ่ถามว่า ลูกไผ่มาถามว่าเอ้าแม่คือเอา ต้มปลาไปทิ้งมันแม่เอาต้มปลาไปทิ้งทำไม แม่นึกว่ามันเสียแล้วมดมันขึ้น <laughs> ไม่ได้เสียเลยพี่น้อง มดแดง ความชั่วเพื่อความชั่วครับพี่น้องจักบาทกัน ปาดทั่วมันก็สุดยอดแล้วพี่น้อง ปาด แซ่บคักแซ่บแน่ครับ สมพอดีแล้วครับ รสชาติ กลมกล่อมพอดีครับเครื่องปรุงก็บ่หลายอย่างครับบ่มีความคาวเลยพี่น้องสมุนไพรเฮาใส่ไปหลายๆ สุดท้ายก็นี่ครับ ต้นหอม หอมป้อมแล้วก็ใบมะกรูด โรยลงครับ วัตถุดิบดีก็เฮ็ดแนวกิน เฮ็ด จั่งใดก็แซ่บครับ ปลาธรรมชาติบ่แม่นปลาเลี้ยง คอใหญ่ ฝีมือตาศักดิ์ เป็นเมียเป็นลูกตาศักดิ์นี่โอ้บ่ต้องห่วงครับ เรื่องหาอยากหากิน Number one ครับ Number one แม่จนบ่อยากให้ไปหว่านแห หามาก็โอ้กินบ่ทันแล้วว่าซั่นว่าจนบ่อยากปลาว่าซั่น ยายสะอาด เทิงมื้อหนึ่งปล่อยถิ่มพ่อได้นำไปเอาอยู่พู้นหลังคอกไก่พู้นครับปลาค่อ ปลาบืนนี้ ขังปลาบ่อยู่ เรื่องจริงเนี่ยพี่น้องคุณยายสะอาด ครับเรียบร้อยครับ นี่นะครับหน้าตาต้มยำปลาช่อน โอ้ สุดยอดครับสุดยอด มาครับพี่น้องมาเนี่ยมากินนำกันครับ เอาครับพี่น้องให้แม่มาเป็นผู้ซิมครับ อาจสิว่าบ่าวหนองบัวตัวว่าแซ่บอีหลีบ่ ต้มปลาค่อใหญ่
ฝีมือลูกชายพี่น้อง
บ่ทันได้กินข้าวครับพี่น้อง
มันก็กินย้อนแม่
ผู้หาบ่ทันมาอยู่
เฮ็ดให้แม่กินแน่สนุก
หวนฉากหลังเพิ่นสาวทองใบเพิ่นได้เพิ่นมานั่ง
ต้มปลาคอใหญ่
เอาหม้องนี้เลยว่าซั่นว่า
ใส่สาวทองใบปลาคอใหญ่กับปลาคอใหญ่พญศักดิ์สาวทองใบกับพญศักดิ์ปลูกพี่น้องเอ้ยเกิดมาแต่น้อยจนใหญ่ ว่าก็สิได้กินนี่แหละปลาต้มปลาคอตัวละโล2 โลนั่น ตัวละโลนั่นเคยกินรู้แล้วแต่ว่าตัวละ2 โลนี่
โอ้มานั่นเขาแท้เนาะอื่นน้ำลายนำแล้วนี่
ว่าก็กินครั้งแรก อุ้ยต้องฝอยกันไหมเนาะพี่น้อง
น่ากินอย่าง
ตัวสิได้พ่อเนาะ
น่ากินอีหยังน่ากินต้มปลาค่อ
พ่อกินเนี่ย พ่ออยากกินมด
อยากกินน้ำอ่ะ
จับจับพี่น้องเอ้ยจับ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 
หือ
น่าจะกินมด
โอ้ย
อยากกินมดผลมาร้านก็ได้
พ่อแบ่งไว้ให้แล้วอันนี้มันเผ็ดอันนี้เผ็ด
มันกินมาเนี่ยอันนี้มันเผ็ดนะลูก
อันนี้เผ็ด อันนี้เผ็ดครับ
แต่อันใดล่ะบ่เผ็ด
จับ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 
โซน้ำนัวนี่ นัวบ่สมบ่
นัวพอดี
น่าต้องกินมดแต่บางเนี่ย
<laughs> กินหมดแต่บางเนี่ย
มดแดงเลย
เออกินหมดแต่เขาบางเนี่ย
เดี๋ยวนี้น่ากินมดแดงอยู่เนี่ย มดแดง มดแดง
ก็ละกิน
แม่เป้ง
กินพ่อแบ่งไว้ให้แล้วแล้วค่อยได้กินพ่อตักใส่ถ้วยไว้แล้ว
กินแม่เป้ง แม่เป้งมดแดงว่าแม่เป้งนี่
เอา
เห็นบ่
ใครกินนะบ้างเนี่ย
ลองมึงดู งั้นเห็นได้ปะนี่
แซ่บ
เงืดบ่ปะนี่
แซ่บอร่อย
เงืดเด้
อยากกิน
ต้มปลา
อยากกินค่อยกิน
ก็ได้กิน
เอาคำสั่งลาคำสั่งลา แต่ไปยืนอยู่ข้างง่าพุ่นไป
มาสัวพ่อสิเฮ็ดแล้ว
คำสั่งลาครับพี่น้อง ว้าว
กินโน่ได้
ปลา
แซ่บพี่น้องเอ้ย
ปลามันตัวใหญ่มันเนื้อแซ่บเนาะ มาลาท่านผู้ชมแล้ว
ปลาตัวใหญ่
ประมาณนี้ครับพี่น้อง คลิปนี้เทิงลมมาเลือดทื่อเต้าครับ ฝนก็สิมา ค่อยพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง โชคดี สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
เดี๋ยววาง วางถ้วยกัน สวัสดีจ้า
สวัสดีครับท่านผู้ชม
ปวดแต่เนาะบัดนี้พี่น้องเอ้ย
โอ้ย มาห้องแห้งซะเนาะ ไหนพูดภาษาอีสานสิ มานี่ก่อน มานี่ก่อน
อีสานเนี่ย